อ่าสาธุสาธุ อันนี้เงินอะไรเนี่ย
เงินฮ่องกงครับ
ฮ่องกงเนาะอ่าสาธุพระอาจารย์รับไปแล้วคืนให้เป็นขวัญถุงเด้อ
เก็บไว้นะเก็บไว้นะ
อ่าสาธุเฮงๆรวยๆเด้อ เอ๊ะมาจากไหนนี่
อ๋อจะไปเลยครับ
เดี๋ยวไปเลย
ครับผม
อ่าสาธุอ่าอายุวันโนสุขังพลังเด้ออ่าส่วนปัจจัยพระอาจารย์คืนให้นะพระอาจารย์ไม่รับปัจจัย เออสาธุรับแค่น้ำเนาะสาธุปังๆเด้อ เพื่อนกินน่ะมันหาง่าย เพื่อนตายมันหายาก คนเราทุกวันเนี่ยรู้หน้าไม่รู้ใจ หนทางอ่ะเป็นเครื่องพิสูจน์ม้าส่วนวันเวลาน่ะเป็นเครื่องพิสูจน์คน คนเราน่ะเพื่อนเราอ่ะที่เราเราบอกว่า อ่าดี ที่บอกว่าเป็นเพื่อนรักเพื่อนอ่ะ แต่พอผลสุดท้ายอ่ะ บางครั้งบางคราวเขาก็หักหลังเรา คนส่วนมากตายเพราะเพื่อน คนส่วนมากตายเพราะลูกน้องคนส่วนมากตายเพราะคนที่ไว้ใจเพราะว่าอะไร คนที่เราไว้ใจอ่ะมีเรื่องอะไรเราก็ไปเล่าให้เขาฟัง ผลสุดท้ายพอเราหมดผลประโยชน์พอเราไม่มีประโยชน์ เขาก็ออกมาแสเราเขาก็ออกมาทำร้ายเรา แต่ยังไงก็แล้วแต่นะโยมโยมโยมถ้าเรามีความดี ถ้าเราทำคุณงามความดีเราไม่ต้องกลัวอะไร